สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีช่วงเช้าเช้าครับอยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมนะครับมื้อนี้ก็พาทีมงานขนของลงครับนี่ครับ ขนของอ่าขนของลงเพิ่งแล้วครับผมนี่ครับ เป็นพวก ของอยู่บนรถเครื่องปั่นเนาะเอารถเครื่องปั่นไปเช็คระบบ นะครับว่าให้ ให้มีปัญหาอีกแล้วครับเนาะเพราะว่าเครื่องปั่นเฮา ต้องมาเช็คไปล้างตลอดครับผม นะครับภาพบรรยากาศที่โกดังครับนะครับ คือเก่าครับ รถแห่ก็จอดครับว่ามีการมีงานครับอ่ารถเครื่องเสียง ชุดเฮาก็จอดคือเก่าครับแต่มี มีบาง บางหน่วยเข้ามานะครับ เขา โกดังครับชุดหกนะครับ เขาโกดังเฮาได้แล้ว นะครับ กที่โกดังครับ ความเคลื่อนไหวที่โกดัง ช่วงนี้ก็มีงานแต่ช่วงชุดน้อยๆครับชุดเล็กๆมินิจิบๆมินิ ครับมีงาน ส่วน on tour ก็นี่ครับเหลือแต่ on tour สองกับ on tour หก รถแห่ใหญ่ครับสองคันหมดท่านออกงานกับน้อยๆครับ อ่านะครับ ครับบรรยากาศที่โกดังสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม บรรยากาศบ่ฮ้อนครับแดดดูแต่บ่ฮ้อนนะครับเด้ออากาศเย็นดีครับช่วงนี้ใกล้สิปีใหม่แล้วครับเนาะ อ่านะครับ ช่วงนี้ทีมงานก็ได้พักผ่อนเต็มที่ครับบ่มีการมีงานนะครับเด้อผู้นำวันที่เก้านะครับพอกันอยู่ทาง ไอ้ นครราชสีมาหรือโคราชครับ อ่าขันบ่ยกเลิกอีกเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ยกเลิกไปเบิดเลย เหลือแต่วันที่ยี่สิบเก้าหมู่เดียวเนาะสำหรับแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบเก้า อ่าขันยกเลิกอีกคือสิเบิดงานนะครับทีมงานเราก็จะได้จอดอยู่บ้านก็สิได้กิน เลี้ยงปีใหม่อยู่บ้านพุ่นนะครับนี่ครับ อ่าบ่เป็นหยังครับ เป็นบาง เป็นบางสถานที่เนาะบางที่เขาบ่ให้จัดเนาะครับเนาะแต่เออมันก็ บางบางหม่องก็ให้จัดบางหม่องก็บ่ให้จัดครับมาเมื่อคืนนี้ แสงทองฟินแลนด์เขาก็เด่นอยู่ที่ระยองนะครับเนาะบัญชางอ่าก็เบิดงานก็พักผ่อนกัน ส่วนทีมงานเฮามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ครับ เดินทางมายี่สิบสี่ฮอดบ้านยี่สิบสี่ค่ำๆเนาะครับเนาะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกก็ได้พักสองมื้อนะครับยี่สิบละ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่าได้พักอีกยี่สิบแปดก็พุ่นน่ะสิไป ถ้าบ่ยกเลิกก็สิเดินทางไป ตอนเย็นๆครับตอนแรกเนาะครับเนาะของวันที่ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบหกอ่าได้พักแรมอีกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ้าว พักหลายมื้ออยู่แล้วครับ นะครับพาชมบรรยากาศที่โกดังสายัณต์ซาวด์ครับช่วงนี้ อ่าบางน้อยก็ออกงานบางน้อยก็บ่ได้ออกอ่า ครับ มีบางหม่องจัดได้บางหม่องจัดบ่ได้ครับผม อ่า กี่กับพาทีมงานขนของลง เอาเครื่องปั่นไปเช็คระบบ อ่าเช็คระบบการจ่ายจ่ายกระแสไฟเนาะครับเนาะ ระบบของบ่เตรียมการเตรียมงานครับเดือนมกรามีงานหลายเนาะครับเนาะอ่าพอจะได้ไม่มีปัญหาครับซ้ำซ้ำมีเวลาว่างเขาก็ เช็คระบบเช็ค ระบบรถระบบเครื่องเสียงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องเช็คระบบไฟแน่ ตรวจสอบ อะไรที่มันบ่ดีก็เอาไปซ่อมเนาะครับเนาะ อ่า ช่วงนี้ก็อากาศทั้งอุบลกะ บ่หนาวแห้งปานใดครับ หนาวแต่ช่วงค่ำๆนิดหน่อยครับลมก็บ่ค่อยแห้งคือเก่า บางช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้ยลมมันแห้งนะครับแถวนี้ ช่วงนี้ก็ ลมก็เงียบไปแน่อ่าอากาศก็เย็น นี่ครับภาพบรรยากาศอยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์ครับโอ้ รถแห่จอดครับรถเวทีก็จอดครับ ใครสนใจมัก เครื่องเสียงเวทีของทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเจ็ดติดต่อมาได้นะครับเด้อบ่ว่าจะเป็นรถแห่ครับรถแห่ใหญ่ รถแห่เล็กแล้วก็มีรถเวทีหน่อยเวทีใหญ่นะครับมีหมดครับ หรือหรือ เอาแต่เครื่องเสียงไปหมอลำหมู่ก็มีครับผมมีอยู่ ครับไปแต่เครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงก็มีนะครับเด้อใครสนใจติดต่อมาได้ครับที่อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเฮียสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม อันนี้ นี่ครับบริวารของ อุบลสายัณต์ซาวด์ครับอ่าคันบ่มีงานจอดเต็มหมดนี่แล้วครับรถ อ่าช่วงนี้มีงานเนี่ยเป็นบางหน่วยก็ จอดแต่บางๆเนาะครับเนาะอ่านี่ รับงานเรา นี่ครับ ช่วงนี้ก็เงียบแน่คนก็บ่ค่อยมีครับไปออกการออกงานกันเบิดเนาะครับเนาะ อ่าก็เหลือแต่มีผู้บ่ได้ไปก็ อยู่คนสองคนสามคนสี่คนห้าคนนี่ล่ะ อ่า ผู้มีงานก็ก็ดีใจผู้มีงานครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ท่านมีงานเนาะครับเนาะเฮ็ดไหนๆบ่มีเนาะ ยามมีก็มีไปยามบ่มีก็ อยู่บ้านพักผ่อนครับผมเอาเก็บแรงไว้ ไปงานเนาะครับเนาะอ่า ครับผม คุณพ่อกันนะครับเด้อวันที่สิบเก้านะครับเนาะอยู่ ปากช่องนะครับเนาะขันบ่ยกเลิกเนาะครับเนาะสำหรับแสงทองฟินแลนด์ครับผมอ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ